สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตสต็อกนะครับ ว่าที่อาณาจักร Garage 888 ของเรามีรถอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลย Alphard Hybrid E4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่าโล คันนี้ราคา 2,290,000 บาท เบาะปรับไฟฟ้าแบบ Full Option ครับ Mercedes-Benz C220D ไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นราคา 1,280,000 บาท
มาที่รถสปอร์ตเปิดประทุนคันนี้นะคะ BMW Z4 S Drive 20i ค่ะ ปี 2014 ราคาเพียง 1,390,000 บาทค่ะ มาที่คันนี้นะคะ Volvo S90 นะคะ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะคะ เป็นตัว R Design ด้วยค่ะ เลขไมล์เพียง 83,000 กิโลนะคะ warranty แบต10 ปียังเหลือนะคะ แล้วก็เสนอราคาอยู่ที่ 990,000 บาทค่ะ แล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ มาที่พี่ใหญ่คันนี้นะคะ Mercedes-Benz G350D นะคะ พร้อมชุดแต่งบาบัสปี 2017 นะคะ ราคา 6,950,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาที่คันนี้นะคะ BMW 330e นะคะ ปี 2017 ค่ะ คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ มาที่รถยนต์อีโคคาร์คันนี้บ้างนะคะ Benz Smart ปี 2007 นะคะ สภาพดีน่าใช้มากราคาอยู่ที่ 520,000 บาทค่ะ มาที่มินิคันนี้นะคะ เป็น Rover Mini ค่ะ ปี 1978 นะคะ สภาพพร้อมใช้งานคือทำทุกอย่างแล้วนะคะ เสนอราคาอยู่ที่ 1,500,000 บาทค่ะ
Ford Mustang V6 ปี 2013 คันนี้ขับซ้ายครับ 1,990,000 บาท GLA 35 ปี 2021 ไมล์เพียง 50,000 โล 1,780,000 บาท
Mitsubishi Evolution 7 นะครับผม เราเปิดราคาที่ 650,000 บาทนะครับผม Honda EK9 นะครับ เครื่อง B16B นะครับผม เราเปิดราคาอยู่ที่ 2,490,000 บาทนะครับผม สภาพแบบนี้นะครับ ไม่ได้หาง่ายๆแล้วนะครับผม สาย drift นะครับผม 200 SX นะครับทำเป็นรถ drift นะครับผม เครื่อง 2JZ นะครับ เราเปิดราคาอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะครับ ของแต่งครบเลยนะครับ Toyota DX นะครับ เป็นแวนนะครับผม น่าจะเป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับในประเทศที่ยังสภาพแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเราปรับจูนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเปิดราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับคันนี้ Nissan Skyline R32 นะครับเดิมทั้งคัน 4,900,000 บาทนะครับรถสวยมาก E30 Coupe ดูแลมาอย่างดี เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับเราเอามานำเสนอในราคา 890,000 บาทนะครับ
Mitsubishi Evo 6 คันนี้เกียร์ 6 สปีดภายในครบๆครับ เครื่องยนต์ 4G63 เทอร์โบขับ 4 แล้ว ราคา 890,000 บาท และเพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ ทาง Garage 888 ของเรายังมีศูนย์บริการรับซ่อมรับ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รถยุโรป รถนำเข้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย แล้วเรายังมี car care ที่คอยให้บริการแบบพรีเมียม เรารับเฉพาะลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจกับเราเท่านั้น เรายังมีเคลือบเซรามิกแบบพรีเมียมสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาใช้บริการที่ Garage 888 ของเรานะครับ อยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมหรือเลียบทางด่วน หากใครมาไม่เจอ search ใน Google Map ได้เลย Garage 888 หรือทักเข้ามาหาเราที่เพจ Garage 888 Line @garage888 นะครับ แล้วเราจะมาอัปเดตสต็อกกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ